สวัสดีค่ะ นักเรียนของเราชื่อสู้สู้สุดสวยที่สวยแค่ในโลกของตัวเองนะคะ วันนี้นะคะเราชื่อก็จะมาสอนในเรื่องของสัทอักษรภาษาจีนหรือพินอินนะคะ ซึ่งบางห้องเนี่ยก็จะเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ แต่บางห้องเนี่ยก็จะเรียนถึงแค่พยัญชนะกับสระเดี่ยวใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่การทวนก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยก่อนเราจะเริ่มเรียนทุกครั้งนะคะ นักเรียนเราจะต้องมีการทวนกันก่อนค่ะ ซึ่งภาษาจีนนะคะ ก็มักจะพูดกันว่า我们来复习内容吧สัทอักษรพินอินนะคะ ประกอบด้วยพยัญชนะหรือว่าเซิ่งหมู่ สระหรือว่ายื่นหมู่ และสุดท้ายก็คือวรรณยุกต์นะคะ หรือว่าเซิงเตี้ยวนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ประกอบไปด้วยพยัญชนะหรือว่าเซิงหมู่ สระหรือว่ายื่นหมู่ และวรรณยุกต์หรือว่าเซิงเตี้ยวค่ะไอ้ยาจำได้ไหมคะว่าเราซือเนี่ยเคยสอนไปแล้วนะคะ เรื่องเซิงหมู่หรือว่าพยัญชนะนะคะ นักเรียน คราวนี้นะคะเราก็จะมาทวนกันนะคะ อ่านตามเราชื่อเลยนะคะ ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว เต เต เท เท เน เน เล เล เก เก เค เค เฮ เฮ จี จี ที ที ซี ซี จื จื ชื่อ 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 รือ รือ ซือ ซือ ชื่อ ชื่อ ซือ ต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องของสระเดี่ยวและสระผสมในพินอินนะคะ บางห้องนะคะเรียนสระเดี่ยวไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เรียนสระผสมนะคะ เพราะฉะนั้นเราชื่อจะสอนรวบในคลิปนี้นะคะ สระเดี่ยวนะคะจำไว้เลยค่ะ มีแค่หกเสียงเท่านั้นนะคะ มีแค่หกเสียงนะคะ นั่นก็คือ อา โอ เอ อี อู และ อี ตัวนี้นะคะจะออกทำเสียง สระอีนะคะ แต่ว่าทำปากเนี่ยเป็นรูปตัว อู นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะออกมาเป็น อี นะคะ คราวนี้สระเดี่ยวนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว R นะคะ จะมี เอา ไอ อัน อัง นะคะ อัง นะคะ ตัวนี้เสียงจะขึ้นจมูกนิดๆเนาะ ต่อมานะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว O นะคะ ก็จะมี O เห็นไหม O กับ U นะคะ เราจะทำปากกว้างๆก่อนนะคะ แล้วก็จะค่อยๆ ทำปากให้แคบลงนะคะ เป็น O O นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ อง เสียงจะขึ้นจมูกนิดๆนะคะ ใดๆก็ตามนะคะ ที่ลงท้ายด้วย เสียงเหงอะเหงอะนะคะ เอ็น จี เนี่ยค่ะ จะออกเสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะคะ ก็คือ อง ต่อมานะคะ ขึ้นต้นด้วยตัวเอนะคะ เอกับอีนะคะ ถ้าเวลาเราพูดเร็วๆเนี่ย มันจะกลายเป็น เอ้ยเอ้ยเอ้ย เป็น เอ้ย เอ้ย R อันนี้นะคะ ตัวมีตัว R ใดๆก็ตามที่มีตัว R ต่อท้ายแบบนี้นะคะ จะออกเสียงแบบม้วนลิ้นนะคะ R N อง ต่อมานะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว E นะคะ เอีย อันนี้จะไม่ใช่เอียนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆ E กับ R แต่ออกเสียงเร็วๆอะค่ะ เอีย เย ยู ยิน ยิง เห็นไหมคะ เสียงจะขึ้นจมูกนิดๆนะคะ ยิง ยัน ยัง โย ยง นะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูที่ตัว อู นะคะ อู เนาะ อู จะเป็นปากแคบๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ถ้าอย่างตัวนี้นะคะ อู กับ R เนี่ย เวลารวมเสียงกันนะคะ มันจะเป็น วา มันจะ เราเหมือนจะพูดว่า อู ก่อนนะคะ เราค่อยไป R ทีหลังนะคะ วา วเนี่ย สองตัวนี้นะคะ ระวังนะคะ นักเรียน วา วนะคะ อุย อุน ไว อวน วัง วง ตัวนี้ออกวงไปเลยนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะ ยากสุดเนาะ ทำปากตัว อู ออกเสียงตัว อี นะคะ ค่อยๆอ่านตามเราชื่อนะคะ อี เย เยน ยิน นะคะ เย เยน ยิน โอเคนะคะ นักเรียน จำไว้นะคะ สระเดี่ยวมีแค่หกตัวนะคะ นอกนั้นจะเป็นสระผสมหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเรื่องของวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์เนี่ยจำไว้เลยลูกว่ามีสี่เสียงหลักและหนึ่งเสียงเบา เสียงเบาคืออะไร ก็คือ ไม่มีสัญลักษณ์แทนข้างบนนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ สำหรับเสียงแรกนะคะ ก็คือเสียงหนึ่งเนาะหรือภาษาจีนเขาจะเรียกว่าเสียงยิน เสียงมันจะตรงไปเลยค่ะ ยินเนี่ยค่ะ เสียงสองนะคะ ก็คือเสียงหยาง เห็นไหมคะ มันจะเหมือน มันจะเหมือนแบบต่ำแล้วก็ไปสูงเนาะหยาง เสียงสามก็คือฉางฉาง และเสียงสี่ก็คือเสียงชี่นะคะ แต่ว่าเราจำเป็นเสียงหนึ่ง เสียงสอง เสียงสาม เสียงสี่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยเนี่ย เราจะเรียกว่าเสียงเบานะคะ นักเรียน เวลาออกเสียงก็จะออกเสียงทั้งสั้นและเบานะคะอ่ะมายกตัวอย่างกันนะคะ นักเรียน อันนี้เราจะยกตัวอย่างที่สระอาเนาะ อา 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 อ่ะอีกรอบนะคะนักเรียน อา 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 คราวนี้เรามาลองฝึกออกเสียงนะคะนักเรียน แบบฝึกอ่านนะคะ请跟老师读อ่านตาม老师สู้ๆนะจ๊ะนักเรียน อา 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 โอ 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 เออ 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 อี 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 อู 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 อี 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 เป็นไงคะ ยากไหมคะ ถ้ายากเนี่ย นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปฝึกอ่านออกเสียงพร้อมเราชื่อได้อีกนะคะ อ่า เดี๋ยวเราชื่อจะไปที่ คราวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาใหม่ของเรานะคะ ก็คือการผสมคำอ่านพินอินนะคะ นักเรียน การผสมคำอ่านพินอินนะคะ หรือพินยินตูฝ่าเนี่ย อันดับแรกเนาะ อย่างแรกนะคะ องค์ประกอบของมันที่เราชื่อชัวเอ่อ ขอโทษทีค่ะ ทวนไปให้เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือมันจะประกอบไปด้วยพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ถูกต้องไหมคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูกัน อันเนี้ยเขาเรียกว่าพินยินลูก อันเนี้ยคือตัวจีนนะคะ อันนี้ตัวจีน อันนี้พินยินเนาะ คราวนี้นะคะ เราจะมายกตัวอย่างที่คำว่าหนี่ที่แปลว่าเธอนะคะ หนี่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเซิงหมู่ของมันก็คือตัวเนอะนะคะ ตัวเนอะเนาะ ก็คือเซิงหมู่หรือพยัญชนะนะคะ พยัญชนะค่ะ เหมือนภาษาไทยเลยค่ะ ข้างหลังตามด้วยสระนะคะ นักเรียน สระในคำนี้นะคะ ก็คือสระอีนะคะ สระอี พยัญชนะเนสระอีนะคะ ส่วนวรรณยุกต์นะคะก็คือเสียงสามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าตัวนี้อ่านตัวเดียวๆเนี่ย เราจะอ่านว่า หนี หนีเนี่ยค่ะ แยกเป็นไหมคะ พยัญชนะสระวรรณยุกต์จะอยู่บนสระเสมอนะคะ อ่าต่อมามาดูคำต่อไปนะคะ คำนี้นะคะ ก็คือคำว่าซ่านซ่านนะคะ ดูจากรูปน่าจะรู้เลยเนาะ แปลว่าภูเขานะคะ ซ่านตัวนี้นะคะ พยัญชนะของมันหรือเสียงหมู่ของมันเนี่ย ก็คือตัวชื่อ ชื่อนะคะ ส่วนสระเนี่ยก็คือสระอัน เป็นสระผสมนะคะ สระอันเนาะ สระอันนะคะ เห็นไหมคะว่าสระผสมตัวนี้นะคะ มันจะสะกดด้วยตัวนอหนูนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามีวรรณยุกต์เนี่ย เราจะใส่ไว้ที่ข้างบนของที่เป็นสระเท่านั้นใช่ไหมคะ ข้างบนของที่เป็นสระเท่านั้น ตัวสะกดไม่ต้องใส่นะคะ เพราะฉะนั้นวรรณยุกต์เสียงหนึ่งเนี่ยก็จะใส่ไว้ด้านบนตัว R นะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูที่การบ้านของเรานะคะ เราชื่อเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ ตีเส้นตารางตามตัวอย่างนะคะ และแยกผสมคำอ่านพินอินให้ถูกต้องตามส่วนประกอบลงในสมุดแบบฝึกหัดนะคะ ทั้งหมดนี้เป็น สิบห้า คะแนนนะคะ ตัวอย่างอ่ะเราชื่อดูทำตัวอย่างให้ดูนะคะ หนูก็ตีเส้นตารางไปเลย ช่องแรกก็คือคำอ่านพินอิน พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ แล้วก็ข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้านะคะ เรียงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราชื่อจะมีพินยินให้ นี่นะคะ หนูก็เอาคำอ่านพินยินมาใส่ แล้วหนูก็ลองแยกดูว่า พยัญชนะของมันคืออะไร สระคืออะไร วรรณยุกต์คืออะไรนะคะ นักเรียน สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ เราชื่อจะให้ส่งในตอนที่เปิดเรียนเนาะ พร้อมกับถ้าใครทำงานเรียบร้อยเนี่ยเหมือนเดิมค่ะ เราชื่อก็จะมีแต้มสะสมให้ไว้แลกรางวัลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียน เราชื่อก็ต้องขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากมีข้อสงสัยตรงไหน หรือว่าหนูยังไม่เข้าใจเลยค่ะ เราชื่อคะ เรียนเท่าไหร่ก็งงค่ะ สามารถทัก inbox ส่วนตัวใน Facebook เราชื่อได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อผ่านช่องทาง